นี่นะฮะ เด็กติดเกมเห็นไหม กินข้าว เด็กติดเกมดู ตั้งแต่มาโลตัสละ กินข้าว ถ่ายประจานเลยเนี่ย หนีสตรีมเนี่ยเห็นไหม จะกินก็รีบกินดิโอ้ย จะได้กลับแล้วช่วยเร็วๆดิ เออ
นี่กินอะไรเหรอ หากินอะไรเปล่า
ไปซื้อหนมดีกว่า
หนมมีเหรอ
5 บาท
ฮะ
เม็ดอม
เม็ดอมต้องใช้
ฮะ
ห้องไหนที่ใช้เงินใช้บัตรได้นะผมว่า
นู่น โอเค โอ้ย เม็ดอม